สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นอนุล่าเอฟจะมาเล่นคุณวอลไฮในเกม ROV กันค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะยิงดีต้อนรับสู่ ROV สู้ศัตรูไปด้วยกัน มาเลยมาเลยซอนแอบนี่แน่เอาไปกินอย่าหนีนะนี่แน่สุดยอดเลย <c oughs> <c oughs> หล่ำปั้มขาดเต็มเลือดกันนะนี่แนี่ยฮู้ฮู้ นี่แน่เอาไปกินนี่แน่ถล่มปั้ม Millet up uh -huh. Ultimate Dragon and Slayer. enemy has Son and เอาไปกินฟูฟูฟูถล่มปั้มนี่แน่เอาไปกินอย่าทำเขานะฟูฟูฟู ยอดเลยนี่แน่เอาไปกินนี่แน่หาเต็มเลือดกันนะ มาเลยมาเลยนี่แน่เอาไปกินนี่แน่ <c oughs> <c oughs> ซ่อนแอบแล้วการสตรูหายไปแล้วซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป

แเข้ามานะนี่แน่อย่าหนีนะหล่ำปั้ม อุ้ยมีสตูมาอย่าทำเขานะนี่แน่ หล่มตั้มอย่าเข้ามานะนี่แน่อย่าหนีนะฟูฟูฟู

ถล่มปั้มอย่าทำเขานะนี่แน่จ <ve> ัดการบังการ <laughs> has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. Nine up again. Yeah, come in that.

This is what An enemy has been defeated. you has been defeated. Nene, I'll begin. Lầm tâm Ni nè Ni nè แดนหน้าเต็มกำลังนี่แน่เอาไปกินถล่มปั้มเร็วๆนี้จะมีการเปิด Open c h a ชเชิญผู้ติดตามมาเล่นด้วยกันนะคะเจอกันใหม่พาร์ทหน,นะะ้าค่ะ